ค้นหาคนที่ใช่ได้พนักงานที่ชอบด้วยฟีเจอร์ emconnect จาก empeo ระบบ Smart Recruiting แบบครบวงจรที่จะช่วยให้คุณมีระบบสมัครงานเป็นของตัวเอง เช่นเดียวกันกับแพลตฟอร์มชั้นนำอื่น ๆ ได้ตั้งแต่หน้า Career Page รวมไปถึงระบบหลังบ้านที่ยืดหยุ่น อำนวยความสะดวกให้คุณสรรหาพนักงานได้ตามความต้องการ สร้างหน้าสมัครงานพร้อมตำแหน่งงานได้อย่างง่ายดาย ตามสไตล์บริษัทของคุณเองได้เลย ผู้สมัครงานก็สามารถแนบไฟล์ต่างๆ ได้ทันทีผ่านหน้า Job สามารถวัดผลผู้สมัครด้วยแบบทดสอบทางด้านต่างๆ พร้อมเก็บคะแนน ระบบหลังบ้านที่ใช้งานง่ายจัดการทุกข้อมูลของผู้สมัครงาน ไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัว ประวัติการทำงาน การศึกษา รวมไปถึงตำแหน่งที่ต้องการสมัคร และผู้สมัครงานผ่านการคัดเลือกแล้วก็สามารถทำการ convert ประวัติผู้สมัครมาเป็นพนักงานได้ทันที พร้อมยังมี report แสดงจำนวนผู้สมัคร และการตั้งค่าสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในโปรแกรมได้ตามสิทธิ์ของ User ที่ตั้งไว้